มาวันนี้จะทำเมนูกับแกล้มสำหรับคอเหล้าขาว ง่ายๆ ก็คือเมนูผักดอง มีอะไรพิเศษ อันนั้นรอดูกัน ใส่เกลือลงไป ผมจะขยำไม่นานนะ ไม่ต้องการให้ผักมันเละ ขยำเสร็จพอประมาณก็เติม เติมเสร็จก็ล้างน้ำผักออก อีกกันจังวะ ผมจะขยำเกลือแล้วก็ล้างน้ำออกแค่รอบเดียว แค่รอบเดียวเท่านั้น เพราะว่าไม่ต้องการให้เสียรสชาติของผัก ขั้นตอนต่อไปก็สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง เกลือ น้ำปลา ผมจะใส่น้ำปลาด้วยนะ เพราะผมต้องการให้เกิดความหอมของน้ำปลาด้วย ขั้นซู ผมบ่ใส่ตะขั่วหมึกบก จากนั้นก็ขยำให้เครื่องปรุงทั้งสองสามอย่างที่เราใส่ลงไปเข้ากันกับผักให้ดี ใส่กระเทียมลงไปทั้งเม็ดทั้งโขบ ก็ขยำอีกรอบนึงให้กระเทียมเข้ากันกับผัก และนี่คือทีเด็ดของเรา หนังจีพี่น้อง เราจะใส่หนังที่เราเอาไปจีทุบเรียบร้อยแช่น้ำให้บวมเรียบร้อยมาเหมือนหนังที่เราใส่กับแกงขี้เหล็ก เอามาใส่ในผักดองของเรา สูตรนี้ใครเคยกินจิ้มเหมือนกัน สูตรเอาหนังใส่ส้มผักนี่ได้มาแต่สาวลาวใต้ได้นี่บอกมาบอกเรียนซื่อๆแต่ว่า คนลาวเขาบอกมาครับ เพราะว่าอยู่บ้านเขาเคยเฮ็ดกินลูกน้องอยู่นี่แหละบักจอด มันบอกว่ามันเฮ็ดกินอยู่บ้านจังซี่เป็นอะไรที่แปลกสำหรับผมมาก ผมเลยลองทำดู เราจะใส่หนังนะครับ เราจะใส่หนังไปด้วยในผักดองนะครับ เรียบร้อย ก็ใส่หนังลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำพอประมาณ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดี
แต่ข้างในยังไม่มีตัวเข้าไปนะนี่ก็สั่งเข้ามา